สวัสดีจ้า เพื่อนๆมาอีกแล้วจ้า
มันจะย
วันนี้เรามากินนะจ๊ะ ไม่ต้องไปถึง After ยำนะจ๊ะเพื่อนๆ After Aus นี่แหละจ้ายำวุ้นเส้นนะจ๊ะ สูตรใส่ปลาร้านะจ๊ะเนี่ย น่ากินมากเลยจ้า
เริ่มไหม
น้ำยำเหมาะแล้วจ้ะพอแล้วน้ำยำ
ำเครื่องมีอะไรมั่ง
เครื่องก็มีหมูยอนะจ๊ะ มีหมูยอมีหมูสับมีวุ้นเส้น
กุ้งกุ้งลวกเรียบร้อย
กุ้งลวกเรียบร้อยแล้วจ้า
กุ้งสดๆจากออส
เยี่ยวมาไหม เอาไหม เยี่ยวมาไหม
ใส่
แกะมา ลูก
ตามด้วยไข่เยี่ยวม้านะจ๊ะ
สองลูก ไม่ได้ซื้อมาขายเลยครับซื้อมากิน <laughs> ร้าน
ลองดูครับ ทำ
เทใส่เลยจ้ามีหมูยอวุ้นเส้น หมูสับ ไข่เยี่ยวม้ากุ้ง
สดไข่เยี่ยวม้าก็ปอกสดๆเลย
กินในกระมังอาจารย์ไม่ได้ ไข่เยี่ยวม้าจ้า ช่ำๆจ้า
ผักชงผักชีเหรอ
ชีฝรั่งก็มีนะ
มี
อืม
จะไม่ได้เอ้ยหล่นไปอันนึง จะไม่ล้างนะจ๊ะ ไม่ได้ล้าง เพราะว่าเก็บมาไม่ล้างไง
เอาล้างหน่อยเดี๋ยว
เพราะถ้าล้างแล้วมันเน่าเร็ว
โอเคไข่เยี่ยวม้าพร้อม
มีตัดต่อด้วยนะ ช่องนี้ ล้างก็บอกล้างไม่ล้างก็บอกไม่ล้างใช่ไหม
ต้องเป็นคนตรง
ล้างแล้วจะผัก เพราะปกติเวลาเจ๊กับเก็บผักมาเจ๊จะไม่ล้างนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวมันจะเน่าเร็วจ้ะ ล้างตอนก่อนนะใช้
กิน
ตามด้วยหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งบ้านเรานะจ๊ะ
เอาผักชีไทยไหมจะใส่
อืม
เจ๊ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งหอมแล้วแค่นี้
แค่นี้เหรอผักชีไทยไหมเหรอ
เออพอแล้ว เออ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า เจ๊ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ
ใส่ไหม จืดอะไรไหมหรือว่าแซ่บแล้ว
อืม
อืมแซ่บ
แถมแถมน้ำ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 ซีฟู้ดหน่อยเสีย
น้ำเลยนะ
ไม่พอ
น้ำเลยนะ
น้ำอะไร
น้ำซีฟู้ดอ่ะ
ปรุงอะไร
เดี๋ยวมันจะเสียตัวแป๊บนึง
อืม
อืม
ปรุงเอา
ปรุงเอา นัวไม่พอ
ต้องเปรี้ยวกับเค็มหน่อย
อืม
ใช่
เพราะว่าเผ็ด
เผ็ดมากค่ะ ขาดเปรี้ยวขาดเค็ม ถ้า ถ้าสำหรับเจ๊ต้องขาดหวานนะจ๊ะ
หวานแล้วนะ
หวานนะ
หวานแล้ว
ขาดเปรี้ยวกับเค็มแล้วนะ
เราก็จะคนแล้วจ้ะอ่ะคนแล้วจ้า
แซ่บมาก
แซ่บมากอะจ้ะ
นี่ไงกรอบๆอันนั้นใส่ไป
นี่ต้องโรยหน้า
อืม
มันจะไม่กรอบ เสร็จแล้ว
มามากินด้วยกันจ้ะ
อ่ะใส่จาน
มีกุ้งลวกนะจ๊ะ ไข่เยี่ยวม้าอันนี้เป็น
ชิมเทมเป้
แทมเป้หรือว่าถั่วทอดญี่ปุ่นนะจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ผักกาดแก้วแก้มนะจ๊ะ มากินด้วยกันจ้าดูสิเพื่อนๆ
ญี่ปุ่น
แซ่บเวอร์
โอ้ย
สวัสดีจ้า
อ่ะ โรยด้วยไข่เยี่ยวม้า
โรยด้วยไข่เยี่ยวม้านะจ๊ะ
มือล้างแล้วนะฮะ
เดี๋ยวดราม่านะจ๊ะ
อย่าดราม่าคนทำกับข้าวล้างมือตลอด
น่ากินมากเลยจ้ะ
อืม
กุ้งนะจ๊ะ
แล้วแต่เราจะใส่อ่ะ
อ้าวมาจ้ะ
after shock
มากินด้วยกันจ้ะโรยด้วย กากหมูเจียวนะจ๊ะเอาแซ่บเวอร์จ้า